คุณชาคริตครับปลาที่เลี้ยงเนี่ยเราเอาลูกปลามาเลี้ยงหรือว่ายังไงอะ
เขาเรียกว่าฟาร์มอนุบาล เราจะซื้อลูกปลาเล็กสามพัน
อ๋อ
ตัวต่อกิโล มาอนุบาลสองเดือนในบ่อดิน แล้วก็อนุบาลสองเดือนจนได้สามสิบตัวโล
คือปลาทับทิมอ่าอาหารเม็ดนี่แหละ
กินอาหารเม็ดสำเร็จรูปใช้เวลาสองเดือน
ตัว
หลังจากนั้นเราก็เอามาลง เราวางแผนลงปลาทุกเดือน
ปลาใหม่มาลงและปลาเก่าก็จับไป
ก็จับออกไป
เลี้ยงกี่วันครับถึงจะได้จับได้
ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ วัน สี่เดือนถึงห้าเดือน แปดขีดถึงหนึ่งกิโล
เราให้กินอาหารเม็ด
เม็ดสำเร็จรูป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรามีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง กระชัง
มันทำมาจากอะไรอะคุณชาคริต
พวกนี้ก็หลักๆเลยส่วนประกอบหลักก็จะเป็นโปรตีนเนี่ยได้จากพวกปลาป่นก็จะมีพวกข้าวโพดถั่วเหลือง ถ้าเป็นปลาเดือนสองเดือนแรกเนี่ยเราจะให้วันละสามเวลา
ครับ
แต่ถ้าเป็นปลาใหญ่สองเดือนถึงห้าเดือนเนี่ยเราให้วันละสองมื้อเช้าเย็น วิธีการให้อาหารก็คือให้ไปเรื่อยๆ พอปลาเริ่มกินช้าลงก็หยุด เพราะฉะนั้นคนเลี้ยงต้องเข้าใจเรื่องของสภาพแวดล้อม
อ
ของน้ำหืรือว่าคุณภาพน้ำที่มันเปลี่ยนหลักๆเลยที่เราเจอนะฮะก็คือโรคที่เกิดจากพวกปรสิตพวกเห็บปลาปลิงใสเห็บระฆังหนอนสมอเท่าที่ผมเจอมาก็คือถ้าเป็นโรคที่เกิดจากแบคทีเรียเนี่ยเสียหายเต็มที่เนี่ยก็
ม มา ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราเลี้ยงปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติสิ่งที่เราต้องรู้เราต้องรู้ว่าคุณภาพน้ำเป็นยังไงแล้ววันนี้เรามีหน่วยงานราชการมา
อืม
support แต่ที่นี่เราทำงานร่วมกับราชภัฏที่นี่เราเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วยเราให้ความรู้กับเกษตรกร
เออ ใช่ใช่ อ๋อ
หน่วยงานที่อยากจะเข้ามาดูคือทุกเรื่องนะฮะที่เกี่ยวกับปลากระชังอันนี้เราก็ยินดี